ปลาช่อนกันครับวันนี้ กับเซตเดิม รอก metanium คัน คาริต้า เวท84 กับเหยื่อ ทวินคิงกาคู่ ตามชมกันครับ ปลากระสูบแน่เลย ปลากระสูบแน่เลย บอกเลย น่าดูบนช่องนี้ ใส่แว่นแว่น ประเดิมตัวแรกแหกหมาน ประเดิมตัวแรกแหกหมาน กับไซส์ แว่น อุ้ย ดิดแม่งว่าเลยมันจะเอากู <laughs> ปะโด กินกบยางเสือ ไซส์ โอ้ มีไซส์ ดู อู้ <laughs> บอดใหญ่ๆบักเดียวนี่แหละครับ มีสองอ่ะ น่าจะมีสองอ่ะ สิว่าลืมกดไทยซะเลยเด้อ ตัวนี้น่าจะเป็น ตัวที่3ของปีนี้ ตัวที่ นี่ครับผลประกอบการวันนี้ มีไซส์2ไซส์ปักปัก มาโชว์ตัวหน่อย ได้ปลาสี่ตัวโอ้ไปแล้วไปแล้ว ใส่นี้ตัวหนึ่ง ใหญ่มาก ดูมือ ไซส์ตึงๆครับวันนี้ เจอกี่ตัวแล้วเนี่ย ถ้านับทุกตัวก็ประมาณสี่รุ่นนี้ ใหญ่จริง โอ้ เก็บปลาเล็กก่อนดื้อเหลือเกิน จริงครับตัวนี้ เทียบกับบอลรถ เท่าเข่าอะ ความยาว ครับผมกลับก่อนแล้ว